17 Gen 5 Glock 17 Gen 5 ตัวนี้ทำอะไรมาดูกัน นะครับ มีกัดลายสไลด์ กัดลายสไลด์นะครับ ยิง laser marking เป็น full marking ทั้งตัวนะครับ เป็น full marking ทั้งตัว slipping ด้าม นะครับทำลายด้าม ปาดสไลด์วาง dot นะครับ dot ที่ใช้เป็น dot Canik ศูนย์สูงหน้าหลัง ชุบลำกล้องทอง นะครับชุบลำกล้องทอง ไฮไลท์สำคัญของปืนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชุดลั่นไกนะครับ ทำไมถึงเป็นไฮไลท์ทั้งที่ ผมรู้สึกว่าไกมันค่อนข้างหนักนะครับไกค่อนข้างหนัก เนี่ยค่อนข้างหนัก นะครับ แต่ ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คือตัวนี้ใช้ชุดสปริงเดิมทั้งหมดนะครับ สปริงเข็มแทนชนวนเดิม disconnector เดิมนะครับสปริง disc เดิมทุกอย่างเดิมหมด เพียงแต่ปรับตั้งจังหวะไกใหม่เท่านั้นเอง นะครับการปรับตั้งจังหวะไกใหม่คืออะไรนะครับ ถ้าลองสังเกตดู ไกอันนี้คือในจังหวะเหนี่ยวไกสุด นะครับจังหวะเหนี่ยวไกสุด ผม reset ไก เห็นไหมครับไกกลับแค่นี้เอง reset ไกกลับแค่เล็กน้อยนะครับ เหนี่ยว อ่ะลองดูข้างนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับ reset เหนี่ยว reset เหนี่ยว โดยที่ safety หน้าไก ยังคงทำงานตามปกติ นะครับ safety หน้าไกทำงานได้ตามปกติเลย นะครับ ทำให้จังหวะลั่นไกตัวนี้ค่อนข้างสั้น แต่ข้อดีของไกแข็งคือเหมาะกับการทำงานชักเข้าชักออกซองนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าเอ้ยไกมันไม่ได้เบาเกินไปจนเป่าก็ลั่น แต่จังหวะไกมันดีทำให้เราจับเป้าได้ง่ายรวดเร็วและยิงได้ดีขึ้น นะครับ
I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.